การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคงไม่มีใครคาดคิดว่าประเทศลาว ซึ่งมักถูกมองข้ามในด้านการพัฒนากองทัพ จะกลายเป็นหนึ่งในกองทัพที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2025 การปรับโฉมกองทัพประชาชนลาวในปีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องน่าประหลาดใจ แต่ยังก่อให้เกิดความทึ่งอย่างยิ่งในหมู่นักวิเคราะห์หลายคน ที่เคยคิดว่าลาวจะยังคงใช้ยุทโธปกรณ์เก่าแบบเดิมต่อไปแต่สิ่งต่างๆได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลาวได้ทุ่มเทลงทุนอย่างหนักในการอัปเกรดเทคโนโลยีทางการทหาร จัดหายุทโธปกรณ์ใหม่ปรับปรุงการฝึกและขยายขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ขึ้นอย่างก้าวกระโดด จนทำให้ประเทศอาเซียนและผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกหันมาสนใจลาวอย่างจริงจัง และยอมรับว่าลาวก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของพลังทางทหารแล้วในปี 2025 หัวใจสำคัญขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือการนำระบบยานเกราะใหม่เครื่องสนับสนุนทางอากาศและอาวุธประจำกายทหารราบที่ทันสมัยเข้ามาใช้ แทนที่ยุทโธปกรณ์เก่าที่ยังคงเป็นเทคโนโลยียุคโซเวียต ยานเกราะรุ่นใหม่ของลาวในปีนี้โดดเด่นอย่างมาก โดยเฉพาะรถถังรุ่นใหม่ที่ติดตั้งเกราะผสม เทคโนโลยีตรวจจับด้วยความร้อนและระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำได้อย่างมหาศาลแม้ในสภาพทัศนวิสัยต่ำนักวิเคราะห์ประเมินว่ารถถังเหล่านี้มีราคาต่อคันประมาณ 3-4 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ติดตั้งนี่ทำให้ลาวก้าวสู่ระดับความสามารถที่สูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดการไว้มาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับงบประมาณกลาโหมที่เคยมีจำกัดในอดีต นอกจากรถถังลาวยังได้เสริมกำลังด้วยยานลำเลียงหุ้มเกราะรุ่นใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อให้ทหารเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นในพื้นที่ภูเขาและเส้นทางที่ยากลำบากยานเกราะเหล่านี้มีระบบกันสะเทือนที่แข็งแรงขึ้น ป้องกันกับระเบิดและสามารถปรับเปลี่ยนภายในให้เหมาะกับภารกิจต่างๆ เช่นลำเลียงทหารลำเลียงผู้บาดเจ็บ หรือเป็นศูนย์บัญชาการราคาโดยประมาณอยู่ที่คันละ 800,000 ถึง 1.2 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเหมาะสมอย่างมากสำหรับภูมิประเทศของลาวที่ท้าทายด้านการขนส่งและการเคลื่อนกำลังพล ในด้านอากาศลาวก็พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดเช่นกัน จากเดิมที่มีเพียงฝูงบินขนาดเล็กและเครื่องบินรุ่นเก่าที่ส่วนใหญ่ใช้เพื่อการลาดตระเวนและขนส่ง แต่ในปี 2025 ลาวได้จัดหาเครื่องบินโจมตีเบารุ่นใหม่และโดรนยุคใหม่เข้าประจำการ โดรนเหล่านี้มาพร้อมระบบกล้องความละเอียดสูง ระบบทรงตัวแบบระยะไกลและความสามารถในการโจมตีเป้าหมาย ซึ่งช่วยให้ลาวสามารถเฝ้าระวังชายแดน ตรวจจับภัยคุกคามและตอบสนองสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่จำเป็นต้องส่งกำลังพลจำนวนมากออกไปเสี่ยง โดยค่าใช้จ่ายต่อหนึ่งหน่วยอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์ ทำให้ระบบโดรนกลายเป็นอาวุธที่คุ้มค่าที่สุดที่ลาวเลือกใช้ในปีนี้ อีกหนึ่งการอัปเกรดที่ทำให้หลายฝ่ายทึ่งคือ ระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ของลาว ระบบนี้สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน และมีระยะยิงที่เพียงพอจะป้องกันน่านฟ้าประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาโดยประมาณของระบบป้องกันภัยทางอากาศ 1 ชุดอยู่ที่ 25-40 ล้านดอลลาร์ นับเป็นการลงทุนขนาดใหญ่แต่สะท้อนชัดเจนว่าลาวต้องการเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันประเทศอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนให้ความสำคัญไม่น้อยไปกว่ายุทโธปกรณ์ก็คือ การฝึกและการยกระดับความพร้อมรบของทหารราบ ทหารลาวในปี 2025 ได้รับการปรับปรุงชุดยุทธภัณฑ์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเกราะป้องกันอุปกรณ์มองกลางคืนระบบสื่อสารดิจิทัล และปืนประจำกายที่มีความแม่นยำสูงขึ้น อัตราการลงทุนต่อทหารหนึ่งนายอยู่ที่ประมาณ 1,500-4,000 ดอลลาร์ แม้ตัวเลขจะดูไม่มากแต่เมื่อคูณกับจำนวนกองกำลังทั้งหมดแล้ว ก็เป็นการลงทุนที่ใหญ่มากแต่ผลลัพธ์ด้านความพร้อมรบถือว่าคุ้มค่า ทหารสามารถตอบสนองสถานการณ์ได้เร็วขึ้น ทำงานประสานกันได้ดีขึ้น และมีความแม่นยำสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้การสาธิตกำลังของลาวปี 2025 ได้รับความชื่นชมอย่างมาก คือการประสานงานระหว่างหน่วยรบบนพื้นดิน หน่วยยานเกราะและการสนับสนุนทางอากาศที่ทำได้อย่างลื่นไหลและแม่นยำ ซึ่งที่ผ่านมาลาวเคยมีข้อจำกัดด้านการสื่อสารและระบบสั่งการ แต่ตอนนี้ระบบบัญชาการและควบคุมแบบดิจิทัลใหม่ทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์ ออกคำสั่งได้ทันทีและเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ การลงทุนในระบบนี้คาดว่ามีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 60-80 ล้านดอลลาร์ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในส่วนของปืนใหญ่ ลาวได้เพิ่มกำลังด้วยระบบจรวดหลายลำกล้องระยะไกลรุ่นใหม่ ที่ยิงได้ไกลกว่ารุ่นเก่าอย่างมาก คาดว่ามีระยะยิงประมาณ 70-120 กิโลเมตร พร้อมตัวเลือกหัวรบแบบนำวิถีราคาต่อชุดอยู่ที่ประมาณ 10-15 ล้านดอลลาร์ ระบบนี้ช่วยขยายขีดความสามารถในการป้องกันประเทศของลาวอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นหนึ่งในระบบที่นักวิเคราะห์ให้ความสนใจมากที่สุดในปีนี้ การแสดงแสนยานุภาพของลาวในปี 2025 ทำให้หลายประเทศตกตะลึงไม่ใช่แค่เพราะอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ แต่เพราะขนาดขององค์การจัดแสดงที่ใหญ่โตเกินคาด รถถังเป็นแถวเรียงหลายคันยานเกราะเดินเป็นขบวนอย่างมีระเบียบ ทหารนับพันเดินสวนสนามและฝูงบินบินผ่านเหนือศีรษะอย่างแม่นยำ สิ่งเหล่านี้เป็นภาพที่เคยเห็นจากกองทัพใหญ่ของอาเซียน ไม่ใช่จากลาวที่มักถูกมองว่ามีกำลังจำกัด แต่การแสดงปีนี้เหมือนเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่าลาวพร้อมแล้วที่จะยืนในระดับใหม่ในภูมิภาคนี้ ในด้านงบประมาณผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าลาวได้ลงทุนในการปรับปรุงกองทัพไปประมาณ 500 ล้านถึง 1.2 พันล้านดอลลาร์ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาแม้จะเป็นตัวเลขที่สูงสำหรับประเทศขนาดเล็ก แต่ลาวสามารถลดค่าใช้จ่ายด้วยความร่วมมือด้านการทหารกับหลายประเทศ ที่ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการจัดซื้ออย่างมาก ผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาครั้งนี้ชัดเจนมาก ลาวถูกมองว่าเป็นกองทัพที่มีความพร้อมและมีศักยภาพมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ แม้จะยังห่างจากกองทัพขนาดใหญ่ในภูมิภาค แต่การก้าวกระโดดในปีนี้ทำให้ลาวได้รับความสนใจและความเคารพมากขึ้นจากประเทศเพื่อนบ้าน ในด้านประสิทธิภาพภาคสนามอัปเกรดในปี 2025 ทำให้ลาวสามารถเคลื่อนกำลังได้เร็วขึ้น ทำศึกกลางคืนได้ดีขึ้นยิงได้แม่นยำขึ้น และป้องกันประเทศได้แข็งแกร่งขึ้น รวมถึงตอบสนองเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น แม้ว่าลาวจะไม่ได้พยายามเป็นกองทัพเชิงรุก แต่ขีดความสามารถใหม่ของลาวเน้นหนักด้านการป้องปรามและสร้างเสถียรภาพ หากมองในแง่ความคุ้มค่าลาวถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่อัปเกรดกองทัพได้คุ้มค่าที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ราคาไม่เกินความจำเป็น เช่นโดรนแทนเครื่องบินรบยานเกราะแบบโมดูลาแทนรถเกราะหนัก หรือระบบบัญชาการดิจิทัลแทนชุดวิทยุแบบเก่า กลยุทธ์การลงทุนแบบนี้ทำให้การเปลี่ยนแปลงของลาวยิ่งดูโดดเด่นแม้งบประมาณจะไม่สูงมาก สุดท้ายการพัฒนากองทัพในปีนี้ยังทำให้ลาวสามารถร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศต่างๆ ในภูมิภาคได้ดีขึ้นทั้งภารกิจช่วยเหลือมนุษยธรรม การปฏิบัติการร่วมหรือการเฝ้าระวังชายแดนสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มทั้งความสามารถทางทหารและความมั่นคงโดยรวมของภูมิภาค ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นชัดเจนว่ากองทัพลาวปี 2025 ได้ก้าวผ่านขีดจำกัดเดิมๆ และกลายเป็นกองทัพที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์มากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติ ทั้งด้านยุทโธปกรณ์ใหม่ระบบสนับสนุนการฝึกทหารและยุทธศาสตร์การลงทุนที่คุ้มค่าทำให้ลาวก้าวขึ้นสู่เวทีใหม่ในภูมิภาคอย่างงดงามและน่าจับตามองอย่างยิ่ง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคงไม่มีใครคาดคิดว่าประเทศลาว ซึ่งมักถูกมองข้ามในด้านการพัฒนากองทัพ จะกลายเป็นหนึ่งในกองทัพที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2025 การปรับโฉมกองทัพประชาชนลาวในปีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องน่าประหลาดใจ แต่ยังก่อให้เกิดความทึ่งอย่างยิ่งในหมู่นักวิเคราะห์หลายคน ที่เคยคิดว่าลาวจะยังคงใช้ยุทโธปกรณ์เก่าแบบเดิมต่อไป แต่สิ่งต่างๆ ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลาวได้ทุ่มเทลงทุนอย่างหนักในการอัปเกรดเทคโนโลยีทางการทหาร จัดหายุทโธปกรณ์ใหม่ปรับปรุงการฝึกและขยายขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ขึ้นอย่างก้าวกระโดด จนทำให้ประเทศอาเซียนและผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกหันมาสนใจลาวอย่างจริงจัง และยอมรับว่าลาวก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของพลังทางทหารแล้วในปี 2025 หัวใจสำคัญขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือ การนำระบบยานเกราะใหม่เครื่องสนับสนุนทางอากาศและอาวุธประจำกายทหารราบที่ทันสมัยเข้ามาใช้ แทนที่ยุทโธปกรณ์เก่าที่ยังคงเป็นเทคโนโลยียุคโซเวียต ยานเกราะรุ่นใหม่ของลาวในปีนี้โดดเด่นอย่างมาก โดยเฉพาะรถถังรุ่นใหม่ที่ติดตั้งเกราะผสม เทคโนโลยีตรวจจับด้วยความร้อนและระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำได้อย่างมหาศาล แม้ในสภาพทัศนวิสัยต่ำนักวิเคราะห์ประเมินว่ารถถังเหล่านี้มีราคาต่อคันประมาณ 3-4 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ติดตั้งนี่ทำให้ลาวก้าวสู่ระดับความสามารถที่สูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดการไว้มาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับงบประมาณกลาโหมที่เคยมีจำกัดในอดีต นอกจากรถถังลาวยังได้เสริมกำลังด้วยยานลำเลียงหุ้มเกราะรุ่นใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อให้ทหารเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นในพื้นที่ภูเขาและเส้นทางที่ยากลำบาก ยานเกราะเหล่านี้มีระบบกันสะเทือนที่แข็งแรงขึ้น ป้องกันกับระเบิดและสามารถปรับเปลี่ยนภายในให้เหมาะกับภารกิจต่างๆ เช่นลำเลียงทหารลำเลียงผู้บาดเจ็บ หรือเป็นศูนย์บัญชาการราคาโดยประมาณอยู่ที่คันละ 800,000 ถึง 1.2 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเหมาะสมอย่างมากสำหรับภูมิประเทศของลาวที่ท้าทายด้านการขนส่งและการเคลื่อนกำลังพล ในด้านอากาศลาวก็พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดเช่นกัน จากเดิมที่มีเพียงฝูงบินขนาดเล็กและเครื่องบินรุ่นเก่าที่ส่วนใหญ่ใช้เพื่อการลาดตระเวนและขนส่ง แต่ในปี 2025 ลาวได้จัดหาเครื่องบินโจมตีเบารุ่นใหม่และโดรนยุคใหม่เข้าประจำการ โดรนเหล่านี้มาพร้อมระบบกล้องความละเอียดสูง ระบบทรงตัวแบบระยะไกลและความสามารถในการโจมตีเป้าหมาย ซึ่งช่วยให้ลาวสามารถเฝ้าระวังชายแดน ตรวจจับภัยคุกคามและตอบสนองสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องส่งกำลังพลจำนวนมากออกไปเสี่ยง โดยค่าใช้จ่ายต่อหนึ่งหน่วยอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์ ทำให้ระบบโดรนกลายเป็นอาวุธที่คุ้มค่าที่สุดที่ลาวเลือก